เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆนะผู้ชมในเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านพร้อมที่ดินครับ เนื้อที่สองงาน วิวภูเขาด้วยนะครับ บ้านสวนวิวภูเขาด้วย ตัวบ้านก็สวยงาม พร้อมอยู่ได้เลยครับ แล้วก็ปลูกผลไม้ไว้หลากหลายชนิด มีห้องนั่งเล่นนะครับ มีบ้านพร้อมห้องนั่งเล่นหนึ่งหลัง เป็นสไตล์บ้านสวนครับ สวยครับ ตัวบ้านสวยสะอาดในสวนก็ร่มรื่นครับ ไม่รก เจ้าของดูแลไว้อย่างดีนะครับ รีวิวดูบรรยากาศกันเรื่อยๆก่อนครับ ภายในตัวบ้านก็มีสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่น หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง พร้อมกับโรงจอดรถ แถมแอร์ห้าตัวเลยนะครับ บรรยากาศดีครับ มีพื้นที่สองไร่สองงานวิวภูเขา มีทำร่องสวนให้เรียบร้อย ผลไม้สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วครับ น้ำดี ดินดี อยู่ในแหล่งชุมชน ไม่เปลี่ยว ไม่กันดารครับ ร่องสวนเจ้าของก็เลี้ยงปลาไว้ด้วยนะครับ เลี้ยงปลาด้วย ได้ทั้งบนบกและในน้ำเลย มีมะม่วง มะพร้าว มีฟ้าลั่น อาทู ขนุน ฝรั่ง พืชผักสวนครัวอีกหลากหลายชนิด ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยครับ ล้อมรั้วเต็มพื้นที่เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม อาณาเขตชัดเจน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ ซื้อสดหรือยื่นกู้ก็ได้ครับ บ้านสวนนะ ซื้อสดยื่นกู้ก็ได้ โฉนดคุดแดง พร้อมโอน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ พิกัดแปลงนี้อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ใกล้ร้านอาหารด้วยครับ ห่างจากสายใต้ใหม่ แปดสิบเอ็ด กิโล ราคาเปิดมาที่ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ ท่านใดสนใจหาบ้านสวนพักผ่อนหย่อนใจอยู่หลังนี้น่าสนใจครับ เข้าอยู่ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ ไม่ไกลเมืองด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ